รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเอาบุญนำหน้า เอาศรัทธามาเป็นตัวตั้ง มีสิ่งดีๆที่ไหน จะอยู่ที่ใดๆ จะตามไปเป็นพลัง เอาเรื่องดีมาบอกมาเล่า เอาเรื่องดีๆมาบอกมากล่าวสถานีของเรา สถานีพลังบุญ สถานีของเรา สถานีพลังบุญ ร่วมสนับสนุนพลังบุญโดย ไลน์ โอ เอ ใจฟ้าพลังบุญ สินค้าเพื่อชีวิต อุทิศเพื่อสังคม ผลิตภัณฑ์ดรป๊อปปี้ เพื่อสุขภาพที่ดีตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า สบู่สมุนไพรตะวันเดือน อาบสะอาด สดชื่นตลอดวัน ตลาดต้นไม้หทัยพฤกษ์ ต้นไม้ดีแต่งบ้านงามไว้ใจหทัยพฤกษ์บนถนนหทัยราษฎร์ หมูแผ่นอบกรอบกินมัน กรอบอร่อยติดใจ ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก ไม่ได้โกหก ต้องยาสีฟันถั่วแระ ความคิดต่าง อุดมการณ์ต่าง หากไม่หันหน้าเจรจากันด้วยสันติวิธี จะก่อให้เกิดความสูญเสียมากมายตามมาเสมอ
สวัสดีครับกับผมร้อยโทสมบุญเกียรตินวลแก้วผู้ขับกองร้อยทหารพรานที่สามสองศูนย์เก้าโดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบสอง ขออนุญาต ต้อนรับคณะ มาถ่ายทำครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งและดีใจอย่างยิ่งที่คณะได้มาเดินทางมาเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ทหารกลางแจ้งฐานห้วยโก๋นนะครับระดับต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญคณะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับครับ นะครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของฐาน ปฏิบัติการห้วยโก๋นนะครับก็มีหลวงปู่ภูคานะครับตรงนี้ก็จะเป็นของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับมีสมเด็จพระเอกาทศรสและสมเด็จพระพี่นางพระสุพรรณกัลยานะครับส่วนทางขวามือของเราก็จะเป็น ศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
อิติจิตตังเอหิเทวตาหิจะมหาเตโชนรปูชิโตโสรโสปัจจยาธิปตินเรโสจะมหาราชาเมตตาจะกโรติมหาลาภังสทาโสถีภวันตุเม โอมสิโนราชาเทวะชยตุภวังสัพพสัตถุวินาศสันติ
ตรงหน้าไปฮัด
สาธุ ในนามของคณะ ทีมงานถ่ายทำรายการที่มาในวันนี้ ทุกคน พวกเราขออุทิศ บุญกุศล ทั้งหมดทั้งสิ้นที่พวกเราได้สร้างสมกันมาทุกภพทุกชาติตลอดจนถึงชาตินี้ ขอให้ทุกดวงวิญญาณทุกท่าน ได้รับอานิสงส์ได้รับบุญกุศลนี้ เพื่อส่งท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีสู่สัมปรายภพ ถ้ามีสุขก็ขอให้ท่านสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่คือรอยนามของวีรบุรุษ ทหารกล้าสิบเจ็ดท่านที่สละชีวิต
ค่ะ
ปกป้องผืนแผ่นดิน
ค่ะ
วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด การต่อสู้เกิดขึ้นในเวลาตีสี่ห้าสิบนาที
อืมค่ะ
และทุกท่านเสียชีวิตในวันนั้น
สิบเจ็ดคนเลยเหรอคะ
สิบเจ็ด คน
เชิญครับพี่เชิญครับ
พี่เถียน
อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
เห็นข้างหลังผมก็จำได้ครับว่าเป็นปู่
ยินดีนะ จำได้อะ
ครับ
สวัสดีครับกับผมร้อยโทสมบูรณ์เกียรติแก้วผู้ขับร้อยหารพรานที่สามสองเก้าโดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสองครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับปู่ครับ มาไม่ยอมบอกลูกหลานเลยเนี่ยอุตส่าห์
ก็
เตรียมการต้อนรับครับ
ก็อยากมาเงียบๆไม่อยากจะรบกวน จะมาฟื้นฟูความหลังหน่อยเท่านั้นเอง
ครับครับครับยินดีครับที่ปู่มาเยี่ยมครับขอบคุณอย่างสูงครับปู่ครับ
นะ ครับ ครับ
ครับ
นี่ใครอ่ะ
หนูลูกนกสุภาพรค่ะปู่สวัสดีค่ะ
อ๋อ ดีค่ะ เดี๋ยว ให้ไปดูบนฐานนะให้น้องทหารพาไปนะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
นะลูก
ปู่ครับ
ปู่
ครับ
เดี๋ยว
ครับขออนุญาตครับปู่ครับครับขออนุญาตครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็เป็นพระราชกรณียกิจของการทหารของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ
ค่ะ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็น
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
รูปของผู้บังคับบัญชาอดีตผู้บังคับบัญชาที่มาเยี่ยม สมัยก่อนนั้นมานะครับก็มีท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับมาจุดเยี่ยมฐานห้วยโกนนะครับ
อ่า
ครับตอนนั้นก็มีร้อยเอกประดิษฐ์เขียวทองครับพบปะประชาชนครับมอบสิ่งของให้กับเด็กๆโรงเรียนบ้านห้วยโกนครับยศขนาดนั้นครับ อันนี้ก็เป็นชุดของทหารหาญเรานะครับทั้งสิบเอ็ดท่านครับอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อนี่ของที่เขาใช้
ครับที่เขาใช้ครับ
ของจริงเลยใช่ไหมที่เขามาเก็บไว้
ของจริงครับของของครับของท่านที่ทั้งสิบเจ็ดท่านที่เสียชีวิตตรงนี้ครับ
โอ้
ครับอันนี้ก็เป็นภาพ
โอ้ย
การก่อสร้างทางยุทธศาสตร์สู่ห้วยโกนนะครับก็มีการบาดเจ็บนะครับล้มตายกันมีการปะทะกันขึ้นมานะครับ ตรงนี้ครับเป็นภาพที่ ที่ทุกคนเสียสละนะครับที่ให้เรามีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ความสูญเสียที่เกิดจากความ
ครับ
ไม่เข้าใจกันของคนไทย
ครับ
ที่ต่างอุดมการณ์
ค่ะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นภูมิประเทศจำลองครับมาตราส่วนหนึ่งต่อ สี่พัน นะครับก็เป็นพื้นที่จำลองที่มีเหตุการณ์นะครับ ก็ลักษณะภูมิประเทศก็เป็นภูเขาสูงชันนะครับ ครับการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงครับ
มิน่าล่ะทาง คอลัมนิสต์เขาถึงตั้งปู่ว่าเป็น บุรุษเหล็กแห่งขุนเขาน่าน
ครับ
สถานีของเรา สถานีพลังบุญ